สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนรัน number ของโปรแกรม winlabel นะครับ ก็เลือกตัว text มาเลยครับ แล้วคลิกเข้ามานะครับ เลือก ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มาที่ Serial นะครับ ติ๊กตรง Type นะครับ เป็น Numeric อันนี้ก็คือไปทีละหนึ่ง ดู Preview ข้างล่างได้ครับ กดโอเคมา Preview นะครับ สักครู่ครับ Preview ก่อน เลือกจำนวนก่อนนะครับ Preview นะครับ ทีละหนึ่ง ส่วนอยากได้เป็นหลัก10ก็ดับเบิลคลิกเข้ามาก็ใส่ 10ครับข้างล่าง ก็จะไปทีละ1เหมือนเดิม ครับ ใส่หลักพัน พรีวิวดูข้างล่างได้ครับ นี่ครับหลักพัน ประมาณนี้ครับผม